ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะ เพราะว่าหูหมาเนี่ยชื้นเนี่ยมันจะเกิดเชื้อราได้ เฮ้ยอันนี้คือแบบเพิ่งเคยเห็น
ที่สำคัญเป็น food grade ก็คือถ้าสมมติน้องแมวเด็กอย่างเงี้ยเนาะบางทีเขาเขี่ยเล่นเข้าปาก ถ้าเป็นแบบถ้าไม่ธรรมชาติอย่างเงี้ยเข้าท้องไปมันสะสมอาจจะเกิดมะเร็งในอนาคตได้ตัวเนี้ยกินได้เราเคยกินโชว์ไว้นะ
จริงกินได้ค่ะทุกคน
ว่าแบบมันเป็น food grade ค่ะใช่
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแลบสัตว์
แล้ว ว้าว
ซึ่งวันนี้บรรยากาศมันแปลกตามากเลยค่ะน้องสน
ทำไมคะพี่โบ
เพราะว่าเรากำลังอยู่ที่
งาน Pet Expo 2024 นะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเห็นพี่ใส่หมวกแปลกๆอย่างนี้น่ะ ไม่แปลกนะ เพราะว่ามาตรงธีม
ธีมอะไรคะพี่โบวันนี้
อะไรคะน้องสน
ขุมทรัพย์เพื่อนรักสุดขอบฟ้าค่ะ
โอเคซึ่งวันนี้เนี่ยแอบเห็นแล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่ พาเหล่าลูกๆ น้องหมาน้องแมวมา แต่ละคนนี่บอกเลยนะว่าแฟชั่นนี่คือจัดเต็มมากๆ วันนี้เนี่ยแลบสัตว์ว้าวก็เลยตั้งใจจะพามาชมบรรยากาศเนาะ
อยากรู้แล้วค่ะพี่โบว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าโอ้โห จริง ๆ วันนี้นับร้อยชีวิตเลยนะคะ เท่าที่สแกนมองดูแล้วเนี่ยน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็มีอะไรแบบมีเทรนด์อะไรชิคๆใหม่ๆยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันเลยค่ะไปค่ะ
ค่ะ
อ๋อ คืออย่างนี้ อันเนี้ยมันเป็นเครื่องที่วัดความชื้นในหูของน้องหมา ความสามารถของเขาเนี่ยเมื่อกี้แอบถามมาแล้วนะ มันสามารถลดความชื้นมันมีพัดลมตัวเล็กๆเนี่ยเป่าลดความชื้นได้ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะ เพราะว่าหูหมาเนี่ยชื้นเนี่ยมันจะเกิดเชื้อราได้ เฮ้ยอันนี้คือแบบเพิ่งเคยเห็น ความดีไซน์ของเขาแบบสวยมากอะต้องบอกก่อนว่ามาในงานนี้เนี่ยหลายๆหลายๆบูธที่เราเดินนะ คือค่อนข้างที่จะเน้นแบบเดี๋ยวนี้ดีไซน์สมัยใหม่หมดแล้ว อันนี้คือสวยมาก
แต่ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง ถ้าพูดถึงเทรนด์แฟชั่นของน้องหมาแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ารองเท้าน้องหมาเนี่ยมันเป็นเทรนด์อีกเทรนด์หนึ่งเพราะว่าพื้นของบ้านเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบประเทศไทยมันร้อนจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยแฟชั่นตัวนี้เนี่ยกำลังมาเลย ถามว่าใช้ได้จริงไหมจริงนะ เพราะว่าในงานเนี่ยเห็นคนใช้เยอะมากแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆมันถามว่าจำเป็นไหมเราว่าเราจะว่าจำเป็นนะ เพราะว่าพื้นถนนตอนนี้มันร้อนจริง ๆ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เราอะชอบมาก รองเท้าเองเนี่ยเขาก็จะมีหลายแบบด้วยน่าสนใจมากๆ ที่สำคัญคือ เขาจะทำให้พอดีกับตัวน้องเลย มันก็ทำให้แบบน้องอ่ะไม่มีความรำคาญเนาะ เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยว่าแฟชั่นเนี่ยคือไปไกลมากแล้วจริงๆ
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่น่าสนใจมากเลยค่ะก็มีความนวัตกรรมอยู่นะเขาบอกว่าเป็นเบาะนอนสะท้อนน้ำแล้วก็สามารถกันฉี่ได้แล้วก็ยังปรับอุณหภูมิให้กับน้องๆได้อีกด้วยค่ะก็คือน้องๆนอนนี่จะไม่ร้อนแน่นอนดูสิดูเจ้าตัวนั้นสิน่ารักไหม แล้วคือ
อันนี้บอกเลยว่าเมื่อกี้เดินมาแล้วแบบว้าวมากเลยพามาดูพิเศษ
ระดับน้ำนี่เราต้องเช็คยังไงอะคะ
คือจริงๆเราทำมาจากใช่
เปลี่ยนสีได้ด้วย ทำไมไอเดียมันเริ่มมาจากอะไรอะคะทำไมอยู่แบบอยู่ดีๆถึงทำจากุชชี่ในหมาปกติไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่ก็เป็นแบบอ่างน้ำทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ปกติอะเขาก็จะไปตามพวกสปาอะไรเงี้ยถึงจะได้ทำเดี๋ยวนี้เทรนสัตว์เลี้ยงมา
ทำเองเลยในบ้าน
คู่ควรไว้ที่
อ๋อ
เราไม่ต้องไปไกลค่ะซื้ออ่างไว้ที่บ้านคือจบเลย
บ้าน ค่ะอยากจะสปาเมื่อไหร่ก็ได้
luxury มากๆอันนี้
ใช่อยากสปาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วมันผ่อนคลายช่วยให้เขา
เลย
relax ด้วยค่ะ
เห็นนี่ไหม รูปร่างเหมือนขนมของคนเลยใช่ไหมเหมือนเค้กใช่ไหมแต่จริงๆสำหรับน้องหมานะคะซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าออกแบบมาสำหรับน้องหมาโดยตรงไม่มีการปรุงรสนะคะแต่ว่ามีการใส่กลิ่นนะคะก็จะมีเป็นพวกกลิ่นแซลมอนทูน่าแล้วก็มีสำหรับพวกแพ้นมวัวเขาก็จะแบบเอาส่วนของนมวัวออกไปให้ด้วยนะคะแล้วก็มีหลายรสมากๆเลยน่าทานมากเลยนี่ เหมือนของคนมากเลยอันนี้ก็ขนมมากะลอง น่ารักอะไอเดียเขาดีมากเลยนะ พี่โบของเยอะมาก เราจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปดีคะ
เยอะมากจริงๆ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบแบรนด์นี้เฟลิโป
จ๋า โอ
นี่น้องแมวห้นูกินอยู่ เราไปถามน้องเขาดีกว่าแมวว่า มันมีอะไรดีแมวพี่ถึงกินไม่หยุดเลย
อ๋อ
น้องเขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะเนี่ย
<laughs> พอดีแมวพี่ชอบกินอาหารแบรนด์นี้มากเลยอะค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือเราจะมีอาหารเฟริโปค่ะ อันนี้ค่ะ มี 2 สูตรค่ะ มีทูน่ากับซีฟู้ดค่ะอันนี้จะเป็นทูน่าค่ะ ตัวนี้จะบำรุงขนแล้วก็ลดโอกาสการเกิดนิ่วค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องที่ผ่าตัดนิ่วแล้วทานได้ และที่สำคัญค่ะ ทานในทุกช่วงวัย 4 เดือนขึ้นไปทานได้ค่ะ จะมีทูน่าแล้วก็ซีฟู้ดค่ะ ก็ลดโอกาสการเกิดนิ่วจริงๆ ถ้าทานแบบระยะยาวนะคะ ทานได้เลยตะวันตกมีหมดค่ะ
ที่สำคัญนะแมวพี่ขนไม่ร่วงเลยค่ะ ทานแบรนด์นี้โอ้ดีมาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ยังมีอีกนะคะ ถ้าพี่อยากให้แมวสุขภาพดีค่ะ
ๆอ๋อ
ยังมีตัว e s m e l o Daily นะคะ
แมวเลียเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นแมวเลียนอันนี้เป็น Urinary ค่ะ
อ๋อบำรุง
อ๋อมันจะเป็น
ระบบ
ไต
สูตร
ทางเดินปัสสาว
ปัสสาวะ
เลยมันจะ
ะ
ค่ะ
เป็นสูตรเลย
ใช่ใช่
เป็นคูณ2คือเขาบอกคูณ2ไตด้วยนะคะ ปัสสาวะด้วยค่ะ อันนี้น้องน้องเป็นโรคไตทานได้ ส่วนอันนี้จะเป็นกระตุ้นภูมิบำรุงเลือดคูณ 2เหมือนกันไลซีน 400 แล้วก็บำรุงเลือดด้วย
ใช่
อันนี้น้องน้องขนร่วงใช่ไหมคะ อันนี้ได้ค่ะแอเดลซีแลนบำรุงขนค่ะใช่
บำรุงขนพี่โบ ตอบโจทย์ตอบโจทย์
น้องหมาก็มีนะคะ นี่จะเป็นกระตุ้นภูมิบำรุงเลือดเหมือนกันค่ะ
อ๋อบำรุงเลือดอันนี้คือทานได้ทั้งน้องหมาน้องแมวในสูตรบำรุงเลือด
อันนี้จะเป็นของน้องหมาจริงๆแล้วถ้าน้องน้องหมาแพ้อะไรเงี้ยอาจจะแนะนำทานอันนี้ได้
อ๋อ โอ้
ค่ะ แต่เราน้องหมาจะมีแค่1 สูตรนะ
เห็นป้ายนี้
นี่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 
ทรายแมวมันสำปะหลังของคนไทยนี่สนับสนุนคนไทยค่ะทาน
อันนี้เป็น Hide and Seek ค่ะ เป็นทรายแมวแบบสับปะหลังนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ กดชักโครกคือใส่ใบชักโครกได้ใครแอบเลี้ยงในคอนโดนี่คือใช้ได้นะ ไม่ต้องไปทิ้งข้างล่าง
เขาเรียกว่าแอบบอกแล้วกันว่าถ้าเลี้ยงในคอนโดก็ได้นะได้นะ
เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ
ได้ จะมีกลิ่นเบอร์รี่นะคะกลิ่นวานิลากลิ่นมะลิแล้วก็ใครที่แบบแพ้กลิ่นอะไรเงี้ย ก็คือไปกลิ่นธรรมชาติก็มีค่ะ ใช่แต่อันเนี้ยค่ะก็คือเราจะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องแพ้ฝุ่นน้อยค่ะ ไม่มีฝุ่นเลย จับตัวภายใน3วิปุ๊บปุ๊บจับเลยค่ะ
นี่ไหมเทรนด์เห็นป่ะบอกแล้วเทรนด์ออร์แกนิกมันกำลังมาจริงๆค่ะ
ที่สำคัญคือสนับสนุนคนไทยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช
กันด้วยนะ
เป็นปุ๋
่
คะ
ยได้นะคะ ไว้หน้าบ้าน
เป็นปุ๋ยเป็นปลูกต้นไม้
ชอบตรงจุดนี้ชอบตรงสนับสนุนคนไทยด้วยกันแถมเป็นออร์แกนิกด้วยน่าใช้มากอันเนี้ย
ที่สำคัญเป็น food grade ก็คือถ้าสมมติน้องแมวเด็กอย่างเงี้ยน้องบางทีเขาเขี่ยเล่นเข้าปาก ถ้าเป็นแบบถ้าไม่ธรรมชาติอย่างเงี้ยเข้าท้องไปมันสะสมอาจจะเกิดมะเร็งในอนาคตได้ตัวเนี้ยกินได้ เราเคยกินโชว์ไว้นะ
ด้วย <laughs> กินได้ค่ะทุกคน
ว่าแบบมันเป็น food grade ค่ะ ใช่
กินโชว์เลยเหรอ
ไม่อันตรายค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณน้องมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพี่อุดหนุนต่อ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปทาไปเดินดูต่อเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ศูนย์เนี่ยตอนแรกเราตั้งแต่เดินมาในงานเนี่ยเราเจอแต่น้องหมาน้องแมวแต่จริงๆแล้วใน่งานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้องหมาน้องแมวนะ
ใช exotic ก็มาค่ะหลากหลายชนิดมากเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนกม้าแคระคาปิบาร่ากระต่าย
อืม
หนูแม้กระทั่งงูนะคะรวมถึงลิงก็มีเนาะ
อืม ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานเนี่ยมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะอยากให้เดินเข้ามาดูถึงในลึกๆเลยจริงๆสำหรับคนที่ชอบทั้งน้องหมาน้องแมวแล้วก็รวมถึง exotic ก็สามารถมาดูได้หมดเลย
ใช
จริงๆมีอยู่ตัวหนึ่งที่ชอบมากคือน้องวัวเขาสวยมาก
่ เขาสามารถพาน้องวัวมาให้เราชมกันได้นะคะ
บอกเลยว่าเราสุดยอดมากๆจริงๆสำหรับคนที่รักสัตว์นะก็สามารถพามาเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวเลยเนี่ยมาเที่ยวกันได้ทั้งครอบครัวสบายแล้ว
ค่ะ ค่ะพี่โบจากที่เราได้มาเยี่ยมชมงาน Pet Expo ครั้งนี้นะคะสูงสัมผัสได้ว่าคนที่พาน้องๆลูกๆนะคะ มาในงานเนี่ยเขาค่อนข้างมีความใส่ใจแล้วก็มีความรักแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับอาหารของน้องหมาน้องแมวค่อนข้างมากเลยค่ะ ซึ่งในจุดนี้นะคะ VI ของเราเนี่ยสามารถเข้ามาช่วยดูแลในส่วนนี้ได้เลยค่ะพี่โบ
จริงค่ะพี่เนี่ยตั้งแต่เดินเข้าไปนะคะสัมผัสได้เลยโหขนลุกเลยค่ะว่าความรักของน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันแบบเข้าถึงจริงๆหนึ่งในนั้นที่พี่เห็นชัดเลยนะคะเรื่องของ คุณภาพอาหารแลบเราเนี่ยสามารถตรวจคุณภาพของอาหารได้ด้วยนะคะจริงๆตรวจค่าโภชนาการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าโภชนาการต่างๆก็คือโปรตีนไขมันและแน่นอนคนมีเยื่อใยนะคะ
ค่ะ
คนมีเยื่อใยนะคะ
ค่ะค่าเยื่อใยนะคะ รวมถึงค่าความชื้นค่ะ
ใช
แล้วก็ยังมีในส่วนของแร่ธาตุนะคะ
่
ที่จะสามารถบ่งบอกถึงความปริมาณของความเค็มของอาหารนั้นๆ ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
อืม
สามารถตรวจสอบถึงคุณภาพของอาหารค่ะ ในส่วนของไมโครท็อกซินหรือว่าสารพิษจากเชื้อรานั่นเองค่ะ
ไม่หมดนะคะในส่วนของไมโครท็อกซินเนี่ยไม่ใช่ว่าตรวจได้เฉพาะอาหารนะพี่อ่ะวันนี้ไปเดินอ่ะจะเห็นอันนึงเลยก็คือเรื่องของทรายแมว
อืม
อันนี้ก็สามารถตรวจได้เหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยมันมีการปนเปื้อนของเชื้อราหรือเปล่า
อื
สารพิษของเชื้อราหรือเปล่า
ม ค่ะ แล้วถ้าสนใจทำยังไงคะพี่โบ
ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage ของ VRI ได้เลยค่ะ วันนี้ยังไงเอ่ย
ต้องลากันไปแล้วค่ะ
จริงๆไม่อยากลาเลยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาแล้ว เป็นไงบ้าง หนักหรือเปล่าคะเขา อันนี้เนี่ย น้องอะกำลังเศร้าอยู่เพราะน้องโดนสวมเขามา ตึง <laughs> มุกนี้ได้ไหม